ทักทายตอนเช้าครับ เพื่อนๆเช้านี้ก็ได้มา บ้านสวนยูฟ่าครับนายูโรคือเก่า <laughs> ครับนี่คือ ถิ่นฐานของ ชาวสกลนครนะครับ ทำนาปีครับผม ทำไร่ทำสวน บ่มีหยังหลายสวนก็มีต้นแค่ครับปลูกต้นแค่ ก็ตอบโจทย์ได้อยู่ครับ ได้เป็นสินค้า <laughs> ประมาณนี้พี่น้อง เมื่อนี้สิพามาย่างเบิง หน้าเขาครับเขาหน้าปี นี่แหละครับ นี่คือเขาหน้าปีครับผม เขาเป็นเขาว่านครับเขาหน้าวาน อยู่เขตบ้านสังแป้นตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร นี่ครับ ก็ได้มาทำ ตัดหญ้าคันแท้ ก็ยังบ่แล้ว พี่น้องยังหลาย ยังสองคันยาวๆครับ นี่คือ ตอนเช้าๆครับ เช้าวันที่12มื้อนี้กับมื้อดีครับมื้อเป็นวันครูลูกหลานที่ได้ ทำการไหว้ครูครับมื้อนี้ <laughs> พ่อใหญ่เสนก็สิ พาพี่น้องย่างเบิ่งหน้าก็สิฟ้าวเขาเมีย ส่งหลานอยู่ฟ้า อยู่ฟ้าไปโรงเรียนครับ มื้อนี้มา ให้มาหน้าซองเบิ่งเขาเบิ่งป่าเบิ่งน้ำเบิ่งใน น้ำก็มีแล้วครับน้ำก็พอดี บ่หลายแล้วก็บ่น้อย นี่จังพอดีครับน้ำฝนตกเมื่อคืนวาน ครับ บ้านเพื่อนๆเป็นยังไงเนาะพี่น้องเลย น้ำหน้า พอดีบ่ครับ <laughs> พอยังเสียนพอดีครับพอดีเขาก็พอดีขึ้นงามๆ เขา2 เดือนแล้วครับ วันมานี่ นี่แหละครับคือ กระดูกสันหลังของชาติ เพิ่นว่าชาวนาแม่ใหญ่สวีวันเพิ่นเว้า ล่ำเป็นก่อนไว้ครับ ดินบ่แข็งบ่อีนางในเทียมพ้นนั้นเพิ่นว่า แม่นความเพิ่นเด้ปักดำ ให้ใดมันลมก็ดำง่าย ให้ใดมันแกนมันแข็งก็โว้ <laughs> โอ้มือนี่ บวมพุ่นแล้วครับ หน้านอน หน้าลุ่มหน้าลมมีครับหน้านอนมี นี่คือ ของชาวนาครับชีวิตชาวนาแต่จะสู้ก็คือเก่าครับสู้คือเก่า ท้อแต่บ่ถอย เพราะว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติเพิ่นว่า <laughs> แม่ใหญ่สวีวัน วีวันดำเนิน บ้านเฮาครับ เพิ่นลำมา ก่อนลำ ผู้แต่งก่อนครูบาอาจารย์เพิ่น แต่งได้ดีครับ <laughs> นี่คือชีวิตของชาวสกลนคร ดินดำน้ำซุ่มครับ น้ำก็มีพอดีกับข้าวกับน้ำ ข้าวกับน้ำพอดีกันครับ <laughs> นี่คือทุ่งนา บ้านสวนยูฟ่านายูโรครับ ที่เหลียวเห็นนั่นคือเป็นโนนวัดป่ามงคลธรรมวาสครับผม นาพ่อใหญ่ตะเสน บ่ไกลวัดครับ อยู่ใกล้ๆวัด ครับ เบิ่งนำกันไปยาวๆ ดนๆ พ่อใหญ่เสนพาเลาะเบิ่งนาครับ มื้อนี้รีวิวป่าข้าวป่าน้ำ <laughs> ครับ เบิ่งนำกัน นี่คือเช้าวันที่ 12 ครับ ตะเว็นกำลังขึ้นครับ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวครับ โอ้ ปลา ลูกปลากำลังแตกครับ ปลาลูกคอก โอ้ ปลาค่อน้อยครับ <laughs> เพิ่นก็มีครอบครัวของเพิ่นคือกันครับ กำลังมีลูกปลาพี่น้องเอ้ย ทรัพย์ในสินดิน สินในน้ำเพิ่นว่า ทรัพย์ในดิน สินในน้ำ พ่อใหญ่เสนมานาก็บ่มีหยังหลาย ทำไปรอบปีก็มีปลูกข่า ปลูกหัวสิงไค ปลูกดอกแค ต้นไม้ใหญ่ก็มีไม้ยางครับ ไม้ยาง ไม้ยางก็ปลูกเป็นร้อยครับ 100 ต้น แต่ปลูกบ่ห่างกันครับ ประมาณเมตร <laughs> พอมันใหญ่มาเฮาจั่งเลือกเอาครับ เลือกเอา ต้นใดดีเฮาก็เลือกเอา ประมาณนี้ครับ นี่คือทุ่งนาบ้านสวนยูฟ่านายูโรครับ พ่อใหญ่ตะเสนพามารีวิวมาเลาะ <laughs> มื้อนี้ครับ มีโอกาสดี แต่ว่าก็เดี๋ยวก็ได้เข้าบ้านแล้วครับ ไปวัดจังหัน ไปทำบุญคือเก่าครับ แทบทุกวันนะครับ พ่อใหญ่เสนไปทำบุญวัด ไปจังหันครับ ขวนขวายเอาบุญไว้นำ วัดใจกันว่าซั่นเถาะ <laughs> เพิ่นให้ธรรมะมาต้องวัดใจเจ้าของ ประมาณนี้ครับก็ฟังเพิ่น ปฏิบัติตาม นี่เข้าชาวพุทธครับผม บ่ว่ากันผู้ใดยากก็บ่ได้ไป สาธุอนุโมทนานำกันครับ กำลังย่างขึ้นโนนเถียงแล้วพี่น้อง ย่างรอนำพ่อใหญ่ตะเสียนจนปวดขา <laughs> อดเอาครับพี่น้องเบิ่งนำกัน นี่ครับแสงตะเวน ขึ้นมาแล้ว มื้อนี้ วันที่ 12 มิถุนายนวันครู ลูกหลานสิได้ไหว้ครูครับมื้อนี้ ไหว้พ่อแม่อยู่เรือนแล้วก็ไปไหว้ ครูทางโรงเรียน ครับ จะได้ไปส่ง พี่ยูฟ่า <laughs> พี่ยูฟ่าจะไปโรงเรียน เด็กอนุบาล3ครับยูฟ่า กำลังเยาว์วัยครับกำลังใฝ่เรียน ท้องคงท้องไร่ท้องนาก็ได้ยินเสียงนก เสียงหยังฮ้อง บรรเลงแล้วครับ <laughs> ดีครับมาหน้าได้ยินเสียงนก ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาทักทายเป็นกำลังใจ มาซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็ขอให้มีแต่ความสุขครับ ทุกคนทุกครอบครัว สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง เฮงๆปังๆ ตลอดปีครับ และตลอดไป <laughs> คลิปนี้ก็ขอหยุดไปก่อนครับพ้อกันคลิปหน้า ขอสวัสดีครับ